สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ ผมไม่ได้มาขาย ID ฮอนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีนะครับ คือผมรับฝากขาย ID นะครับ ก็เหมือนกับการรีวิว ID ของท่านนะครับ คือเอามาขายก็ ใครที่อยากฝากผมขาย ID ฮอนนะครับ ก็ทักผมมาได้ที่เฟซนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนนะครับ รายละเอียดการ ฝากของผมครับหนึ่งก็คือ เบอร์ของท่านจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ คือถ้าเบอร์ท่านเปลี่ยนไม่ได้นะครับ จะไม่มีขึ้นคำว่าเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Gmail ครับ บอกให้ละเอียดนะครับว่า Gmail ท่านเป็น Gmail ตายหรือเปล่า Gmail ตายคือเป็น Gmail ที่เข้าไม่ได้แล้วนะครับ เบอร์ Gmail อะไรอย่างนี้ที่ขีดไว้ครับ ไม่ต้อง สงสัยนะครับ ไม่ใช่บั๊กไม่ใช่อะไรนะครับ คือผมต้องการทำปิดบังข้อมูลไว้นะครับ เพราะ ID นี้เป็น ID ที่ขายไม่ออกครับ ก็คือ ID ล่าสุดนี่เองนะ แล้วก็เอาตัวอย่างเลย ถ้าท่านจะขายทักมาหาผม แล้วก็เอา ID เอ้ย ก่อนที่จะให้ ID นะ บอกรายละเอียดทุกอย่างก่อนนะครับเกี่ยวกับ ID เหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็ส่งรหัสมาให้ผม ผมก็จะตรวจเช็คทีนึงว่า ID นี้เปลี่ยนเบอร์ได้นะ รหัส อะไรอย่างเงี้ย Gmail ด้วย ผมก็จะลงคลิปให้นะ ส่วน ผมไม่ได้เป็นคนรับตังค์นะครับ คือก็คุยกับเจ้าตัวเอง ผมจะ ทิ้งเฟซให้นะ เพราะว่าถ้ามาฝากขายอ่ะ มาหาผม แต่ถ้าซื้ออ่ะ เราจะทิ้งเฟซเจ้าของ ID ให้ แล้วก็ผมบอกทุกคนก่อนนะครับ ใครที่จะซื้อนะ ต้องกลางเท่านั้นนะครับ คือผมไม่รู้ว่าคนที่มาฝากผมขาย มีเจตนาดีหรือร้ายนะครับ ที่มาฝากผมขาย เขาอาจจะโกงคุณก็ได้ ซึ่งคุณก็หากลางนะครับ ผมก็ มีกลางให้อยู่ แต่ผมจะ ให้กลางอีกทีนึงนะครับ คือกลางคนนี้ไว้ใจได้ครับ เพราะผมใช้ในการกลางตลอดทุกครั้งครับ ทุก ID นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่จะให้ผมฝากขาย ID ให้ก็ทักมาได้เสมอครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ